ก็เป็นจั่งบุญ การทำงานก็ถือว่าแนวทางเป็นในทิศทางที่ดี จากการยืนยันของทีมงาน อบต.หนองหมีมื้อวานนี้ ก็เป็นที่อ่อนซ้อนหลาย อ่อนซ้อนในที่นี้ก็แปลว่ารู้สึกซาบซึ้งว่าหนองไคร้เฮานี่สิได้เป็นธนาคารน้ำใต้ดินแบบสมบูรณ์ จากเฮาว่าสิได้ขุดสะดือ และเป็นไปด้วยความยากลำบาก ต้องหาทุนหางบประมาณมา จักสิได้ไส กะสิเฮ็ดให้เฮาเฮ็ดงานได้ง่ายขึ้น สบายใจขึ้น แต่ก็สิประสบผลสำเร็จได้เกินความคาดหมาย อันนี้ก็ให้ฮู้ว่าการมีเฮ็ดหยังมีครูบาอาจารย์ บ่ลืมบุญลืมคุณครูบาอาจารย์ สิเฮ็ดให้ความเจริญต่างๆ ตามมาในชีวิตและการงานทุกสิ่งทุกอย่าง เช้ามื้อนี้ก็มาอัปเดตสถานการณ์ความเคลื่อนไหว ความคืบหน้าของงานขุดลอกหนองไคร้ไปเพียงเท่านี้